เนี่ย ออย คนที่เขาบอกกันว่าหน้าตาดีนิสัยดี คนฟอในไอจีอ่ะเป็นพัน นี่ออย หมดคาบแล้ว มาโรงเรียนเหมือนมาเรียนไปวันๆ ไม่เคยเห็นตั้งใจเรียนเลย
เอ้าก็ใช่ไงคะครู
เนี่ย หลักสัจจะข้อแรก จริงต่อการงาน ออยก็ทำผิดซะและ
นี่นะคะ วันนี้เรามาทำงานกับเพื่อนนะคะ งานเยอะมากอาจารย์สั่งเยอะมากเลย
ถ่ายอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จ
โอ๊ยทำให้ไม่ได้หรือไง
สัจจะข้อสองจริงต่อหน้าที่ เนี่ยก็ทำไม่ได้
ปังยืมตังร้อยดิเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน เฮ้ย
ฮ่าข้อสามจริงต่อวาจา ก็ไม่เห็นว่าจะจริง
นี่แกวิชาต่อไปวิชาอะไรอะ
เออวิชาภาษาอังกฤษครูเป็นสีอะ
โอ๊ยก็เป็นสีอีกละ แก่ก็แก่สอนไม่รู้เรื่อง ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะออย
วันนี้ครูสวยจังเลยนะคะ
หลักสัจจะข้อสี่จริงต่อบุคคล ออยก็ทำไม่ได้
ออยมาทำขนมแจกคนไร้บ้านนะคะ ทุกคนอย่าลืมแชร์ให้ออยด้วยนะคะ เอามานี่
ข้อที่ห้าจริงต่อความดีกี่โมง และนี่คือออย ผิดธรรมะ สัจจะศีล จนสุดท้ายก็ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครสนใจและให้ค่าออย พวกเราเชื่อว่าสัจจะห้าประการและการเป็นคนดีอยู่ในธรรมะ พวกคุณทำได้และมีความสุขที่ได้ทำ